titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ ละครโทรทัศน์เรื่อง The Oath of Love เป็นละครแนวไอดอลสมัยใหม่ ที่ออกอากาศในเดือนมีนาคมปีนี้ กู้เว่ยเป็นหมอหนุ่มหน้าตาหล่อเหลา เย็นชาและอบอุ่น ที่รับบทโดยเสี่ยวจ้าน และนางเอกเป็นนักเซลโลไร้เดียงสาที่รับบทโดยหยางจือ พระเอกและนางเอกมีรูปลักษณ์ที่ดี และยังเป็นดาราดังทางอินเทอร์เน็ต ที่มีปริมาณการเข้าชมระดับสูงอีกด้วย ซึ่งได้รับความสนใจจากสาธารณชนอย่างกว้างขวาง ตั้งแต่ละครออกอากาศ ละครเรื่องนี้ถ่ายทำในปี 2019 ในเวลานั้นนอกจากเซียวจ้านและหยางจือแล้ว นักแสดงคนอื่นๆ โดยพื้นฐานแล้วไม่มีชื่อเสียงมากนัก ซึ่งต่างจากละครระดับ S บวกในระดับบนสุดในปัจจุบัน ที่มีดาราดังหรือนักแสดงรุ่นเก่าที่สามารถการันตี และส่งเสริมละครอีกด้วย นอกจากนี้ยังได้เกิดอุบัติเหตุในการจัดตารางละคร เรื่องนี้ทางหูหนานเซ็นทรัลไลท์ทีวีที่ทำให้ละครทีวีที่คาดว่าจะออกอากาศในปี 2020 ได้เกิดความล่าช้าไปจนถึงปีนี้ แม้ว่าจะเกิดเรื่องวุ่นวายและปั่นป่วนมากมาย และได้ประสบกับสถานการณ์แก้ไขและถอนไฟล์ออก อย่างกระทันหันในปลายปี 2021 แต่เนื่องจากความนิยมและร้อนแรงมากของเซียวจ้านและหยางจือ ละครเรื่องนี้จึงได้รับความนิยมอย่างมาก จากผู้ชมในตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ ละครเรื่องนี้ออกอากาศตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคม และสิ้นสุดในช่วงปลายเดือน เรตติ้งก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง และเรตติ้งก็ดีมาก ในการประชุมไตรมาสของ Tencent ซึ่งเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเมื่อเร็วๆนี้ เจมส์ มิเชล หัวหน้าเจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์ของ Tencent ได้กล่าวว่าละครยอดนิยมเรื่อง The Oath of Love ได้ผลักดันการเติบโตของรายได้จากโฆษณาให้กับบริษัทอย่างมากค่ะ นี่คือบริบทของรายได้โฆษณาของสื่อที่ลดลง 30% เมื่อเทียบเป็นรายปี และลดลง 27% เมื่อเทียบเป็นรายปี เซียวจ้านในฐานะดาราดังยอดนิยมคือการมีอยู่ของปริมาณของความบันเทิงในประเทศในปัจจุบัน นอกจากนี้เขายังดำรงตำแหน่งในโฆษกวิดีโอของ Tencent โฆษกแบรนด์กุชชี่ โฆษกแบรนด์เซอิกออดี้ โฆษกแบรนด์เป๊ปซี่ และการรับรองแบรนด์ที่มีชื่อเสียงอื่นๆ อีกมากมาย ละครทีวีที่เขาแสดงได้มีแบรนด์การรับรองมากมายเข้าร่วมในโฆษณาอีกด้วย นอกจากนี้ว่ากันว่าไม่มีแบรนด์ใดที่สามารถเข้าถึงการร่วมมือด้านการรับรองกับเซียวจ้าน ดังนั้นบางแบรนด์ที่ให้ความสำคัญกับการดึงดูดทางการตลาดของเซียวจ้าน แต่ไม่สามารถเข้าถึงความร่วมมือด้านการรับรองกับเซียวจ้านได้ โดยตรงด้วยเหตุผลบางประการและพวกเขาจะไม่ได้รับการคัดเลือกจากทีมงานของเซียวจ้าน พวกเขาก็จะเลือกเข้าร่วมในการโฆษณาในละครโทรทัศน์ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน อันที่จริงไม่ใช่แค่ละครเรื่องนี้เท่านั้น แต่ยังมีละครโทรทัศน์เรื่องเอ็ดฟอร์ดที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านอีกด้วย ในระหว่างการออกอากาศของเจียงซูเซ็นทรัลไลท์ทีวี การเข้าร่วมของแบรนด์ผู้โฆษณาก็เพิ่มขึ้นมากเช่นเดียวกัน มีรายงานว่าหลังจากออกอากาศได้ 2-3 ตอน ได้มีโฆษณามากถึง 50 รายการ ใน 2 ตอนมีระยะเวลาประมาณ 17 นาที ซึ่งใกล้เคียงกับ 20 นาที จะเห็นได้ว่าเจ้าของแบรนด์รับรู้ถึงความดึงดูดใจของตลาดของเสี่ยวจ้าน และเสี่ยวจ้านก็ไม่ทำให้แบรนด์ต้องผิดหวัง เอ็ดฟอร์ดออกอากาศในเจียงซูเซ็นทรัลไลท์ทีวี และทุกวันมีการค้นหายอดนิยมหลายครั้งในเครือข่ายทั้งหมด ซึ่งเป็นละครทีวีที่สูงเป็นอันดับ 2 ในเรตติ้ง CVB ของเจียงซู Satellite TV เรื่องแรกก็คือละครฮิตระดับ S+ เรื่อง Long Life a Journey และอันดับที่2 S4 ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้าน หวงเจิ้งอีและจงชูซี หลังจากสิ้นสุดการออกอากาศรอบแรก ทางเจียงซู Satellite TV ก็ได้ออกอากาศตามด้วยอันฮุย Satellite TV เซินเจิ้น Satellite TV และเหอเป่ย Satellite TV ในระหว่างนั้นเมื่อเปิดทีวีเราจะพบว่าทุกช่องคือ S4 ซึ่งก็ได้ออกอากาศไปพร้อมๆกับคุณคือคำปฏิญาณแห่งรักอีกด้วย ในขณะเดียวกันทันทีที่มีข่าวว่าคุณคือคำปฏิญาณแห่งรัก ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าเป็นไฟทองคำสำหรับการออกอากาศรอบ2ของเซินเจิ้น Satellite TV กล่าวคือเซินเจิ้น Satellite TV ได้ซื้อลิขสิทธิ์การออกอากาศ ของซีรีส์ทางโทรทัศน์อีกเรื่องหนึ่ง ที่นำแสดงโดยเสี่ยวจ้านในปีนี้เช่นเดียวกันทำให้ชาวเน็ตตั้งตารอกันอย่างล้นหลาม อินเทอร์เน็ตทั้งเครือข่ายทั้งหมดก็เดือดพล่านในทันที ไม่เคยมีศิลปินคนไหนที่สามารถมีละครได้ออกอากาศซ้ำได้มากมาย เหมือนกับเสี่ยวจ้าน และได้ตั้งหัวข้อว่า The Oath of Love 520 สุดหวาน มีรายงานว่าเวลาในการออกอากาศเฉพาะจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 26 พฤษภาคม วันละ 2 ตอน ละครเรื่องนี้ได้รับความนิยมอย่างมาก และได้ออกอากาศหลายครั้ง ตอนแรกออกอากาศพร้อมกันทางหูหนาน Satellite TV และ Tencent Video แล้วจึงออกอากาศทางทีวีเกาหลี ทีวีแอฟริกัน และช่อง HD ของมาเลเซีย ทีวีเอสโตรคอนเจีย บอกได้เลยว่าอิทธิพลของละครเรื่องนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโลก ทลายขอบเขตและบุกทะลวงโลก เสี่ยวจ้านพาบทบาทของเขาไปสู่โลกกว้างอีกครั้ง แม้ว่าละครเรื่องนี้จะดูจืดชืดไปบ้าง และไม่มีช่วงเวลาของการขึ้นขึ้นลงลงของเรื่องราว แต่ก็เป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุด ไม่ใช่แค่บรรยายถึงความโรแมนติกของความรัก ระหว่างนักศึกษาสาวที่น่ารักกับหมอหนุ่มสุดหล่อเท่านั้น แต่ยังเน้นที่การแสดงความรักในครอบครัวที่อบอุ่น และมิตรภาพที่แน่นแฟ้น เรียบง่ายแต่ก็อบอุ่น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่ละครเรื่องนี้จะได้รับการสนับสนุนจากหลายแพลตฟอร์มอีกด้วยค่ะ ในละครเรื่อง The Oath of Love ทักษะการแสดงของเซียวจ้านนั้นเป็นธรรมชาติ และสอดคล้องกันมากเกินไป และสถานะของเขาก็เป็นที่นิยมอย่างมากค่ะ ซึ่งก็เป็นเหตุให้แฟน CP บางคนถึงกับคิดว่าเซียวจ้านและหยางจือเป็นคู่รักกัน อันที่จริงทั้งเซียวจ้านและหยางจือ พวกเขาต่างก็ออกบทความและกล่าวอย่างต่อเนื่องว่า พวกเขาเป็นเพียงความสัมพันธ์ในการทำงาน และเป็นเพียง CP ในละครเท่านั้น อย่างไรก็ตามมีแฟนๆของ CP ของพวกเขาจำนวนมาก ยังอยากให้พวกเขาทั้งคู่เป็นแฟนกันจริงๆ ในชีวิตจริงอีกด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันภาพ CP ระหว่างพวกเขาก็ถูกพูดถึงอย่างร้อนแรงบนอินเทอร์เน็ต ตั้งแต่เปิดตัวของเซียวจ้านในละครความรัก ที่เกี่ยวกับ CP ของเขาได้แสดงออกมามากมาย ใน S4 เซียวจ้านและไปลู่เล่นเป็นคู่รักในวัยเด็ก ความล้มเหลวของความรักระหว่างเด็กน้อยสองคน ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ กลายเป็นความรู้สึกที่ยากลำบากในใจของผู้ชมจำนวนมาก และพวกเขาต่างก็ลุ้นอยากให้พวกเขาทั้งคู่เป็นคู่กัน ในฮ่องเต้ที่รักเซียวจ้านตกหลุมรักเจ้าลู่ซือ ผู้ชมต่างประทับใจในความรักของเซียวจ้าน และบ่นว่าเจ้าลู่ซือไม่มีวิสัยทัศน์สำหรับเจ้าชายแสนดีคนนี้ ในหมาป่าจอมราชัน เซียวจ้านและหลี่ซินเป็นคู่ซีพี ความรักของเซียวจ้านไม่ได้รับการยอมรับ ความอดทนและความอดกลั้นทำให้ผู้คนรู้สึกเป็นทุกข์สำหรับเรื่องนี้มีซีพีจำนวนมากที่อยากให้พวกเขาลงเอยกัน แม้ว่าเซียวจ้านและหยางจือจะกลายเป็นคู่รักชายหญิง เพียงคู่เดียวที่ตราตรึงอยู่ในใจของแฟนๆ ของซีพีก็ตาม แต่ก็ไม่สามารถทำลายคู่จิ้นตลอดกาลของปอจวินอี้เซียว ที่ยืนหนึ่งและไม่มีใครเทียบได้ พวกเขายังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของแฟนๆ นับไม่ถ้วน และอยากให้พวกเขาเป็นคู่จริงกันตลอดกาลอีกด้วยค่ะ ในขณะเดียวกันในอี้กุเหยาที่กำลังจะมีขึ้น เซียวจ้านได้รับบทบาทเป็นนักบวชซืออิง ในภาพของปาปารัสซี่ที่ปรากฏ เซียวจ้านมักจะให้ความสนใจกับนางเอกอยู่เสมอ ดวงตาของเขาเปล่งประกายตลอดเวลาเมื่อเขาอยู่กับนางเอก ความรักของเขานั้นฉายออกมาทะลุหน้าจอ ทะเลในฝันก็ถูกเปิดเผยโดยปาปารัสซี่เช่นเดียวกัน และภาพดังกล่าวก็ถูกระบุให้ลบในทันที ดังนั้นจึงไม่สามารถนำมาเสนอภาพนี้ได้ เซียวจ้านและหลี่ซินกำลังเล่นสเก็ตน้ำแข็งด้วยกัน ความเป็นซีพีของพวกเขาทั้งคู่รู้สึกเป็นธรรมชาติอย่างมากค่ะ และหลายคนที่เห็นภาพนี้ก็รู้สึกอยากดูละครในเรื่องนี้ในทันที สรุปแล้วเซียวจ้านมีการสื่ออารมณ์ความรู้สึก และอาการของความเป็นซีพี และเขามีความสามารถในการสร้างซีพีกับใครก็ได้ อันที่จริงแล้วเขามีความรักมากมายกับทุกคนในกองถ่ายได้อย่างไร ใครก็ตามที่คุ้นเคยกับเซียวจ้าน จะรู้ว่าเขาสายตาสั้น ดังนั้นแฟนๆ หลายคนที่เข้าใจจะบอกว่า เขาจะมองสิ่งต่างๆ ด้วยความจริงจัง และใส่ใจอีกด้วย บวกกับความสามารถในทักษะการแสดงของเขา ความรู้สึกของซีพีของเขากับทุกคนนั้น ต้องบอกว่าพิเศษมากจริงๆ ค่ะ และหลายคนก็ให้ความเห็นว่าเซียวจ้านมีเซนส์ของความเป็นซีพีกับทุกคน และในวันนี้พี่ปานก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ